หวยออกวันอังคาร เลขนี้ออกบ่อย งวดนี้จัดไป งวดวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปนี้ป้าป๊ะก็มีอีกแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน นั่นคือหวยออกวันอังคาร เลขนี้ออกบ่อย ที่ป้าป๊ะได้ทำการย้อนหลังไป 18 ปี ซึ่งงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นี้ก็ตรงกับวันอังคาร ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเลขออกบ่อยประจำวันต่างๆ ก็เคยให้เข้ามาแล้วหลายงวด แต่ในงวดล่าสุดพลาดไปอย่างน่าเสียดาย เพราะเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกมาแล้ว 4 ครั้ง 79 ไปตรงกับผลการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ว่าเลขที่เคยออกวันอังคารและออกบ่อยจะมีเลขอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่เลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 หรือเลข 2 ตัวบน โดยเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 เลขที่ออกบ่อยคือ 54 โดยออกซ้ำมาแล้วถึง 4 ครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ที่เคยออกซ้ำมาแล้ว 3 ครั้งมี 2 ชุดคือ 22 77 เลขเบิ้ลสวยๆเลยค่ะ สำหรับเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ที่เคยออกซ้ำมาแล้ว 2 ครั้งมีหลายชุดด้วยกันประกอบด้วย 04 14 44 47 56 60 64 66 89 94 96 แล้วก็ 97 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ที่เคยออกมาครั้งเดียว แต่ว่าออกเป็นเลขเบิ้ลก็คือ 88 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ที่เคยออกมาครั้งเดียว แต่ออกสลับตำแหน่งกันมีดังนี้ 15 51 19 91 39 93 ถัดมาก็จะเป็นเลขท้าย 2 ตัว โดยเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกบ่อยคือ 86 โดยออกซ้ำมาแล้วถึง 4 ครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกซ้ำมาแล้ว 3 ครั้งมี 2 ชุดคือ 64 98 สำหรับเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกซ้ำมาแล้ว 2 ครั้งมีหลายชุดด้วยกันประกอบด้วย 25 35 39 53 55 59 71 93 97 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกครั้งเดียวแต่ออกเป็นเลขเบิ้ลมี 3 ชุดคือ 22 33 88 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกครั้งเดียวแต่ออกสลับตำแหน่งกันมีหลายชุดได้แก่ 05 50 19 91 23 32 27 72 34 43 48 84 56 65 78 87 ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เลขที่เคยออกซ้ำมาแล้วในงวดก่อนๆ ไม่แน่ว่างวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 อาจจะกลับมาออกซ้ำอีกก็ได้ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊ะสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ